มาฮอดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องฮอดแล้วฮอดหลังเวทีแล้วค่ะมื้อนี้ วาดเป็นจังไดดอกเป็นแปลกๆตา บ่ได้มาตั้ง3 ปี
สวัสดีค่ะ
โอ้ยอย่าว่าข้าตัว
ดื่มน้ำวันละ8,000 แก้วค่ะ
โอ้ยไปเฮ็ดเล็บมาอ้างเล็บผู้ลางคน ฮะ บอกไม่ดูหันมา ประธานอะไรนะ
ปั่น อะไรวะ
ประธาน
ว่าชัดดู
ประธานฟัน
สั้นบอกสั้นไปว่าอย่าง
เชล เดี๋ยวเอานี่ไปไว้ก่อน เอาขาตั้งไปไว้ก่อน น้องหลงเอ้ย ตากชุดให้แม่แน่ ความรู้สึกก็ยังห่างหายแบบนานมาก3 มือ 3 มือยังมาโดนแต่ สวัสดีค่ะ3 มือเป็นยังก็ยังโดนเติบว่ามัน3 เดือน
โดนเนาะแม่ แม่ฝากช่องได้นะแม่
ฮะ
รจนาลำเพลิน
นั่น
Official
รจนาลำเพลิน Official
ค่ะฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ยังไพบุญ
<laughs> อิหยังเกาะ Subscribe ไพบูลย์
กดติดตามกดติดตามให้แน่เด้อค่ะเด้อ
เออ เนาะ
ช่องหยังก็บอกเพิ่น
กด
ช่องรจนาลำเพลิน Official
รจนาลำเพลิน Official นะคะฝากกดติดตามนั่นใช่ค่ะ
ย่างไปทางหน้าอยู่นี่
แหมเดี๋ยวนี้กำลัง ป๋าสวัสดีค่ะ ก็ได้ยินข่าวว่าได้สุดนะ นี่เตี๋ย แหม กุ๊กเวอร์พะนะ
สวัสดีแม่ลุงค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ หาหนังงานกันเลยเหรอคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับรองเท้านะคะ ใส่บอดีเลยค่ะ
ขายค่ะ ขาย จะให้เท่าไหร่ขายมาแต่ว่าขาย อย่าสิมาบอกว่าให้ดูดีปะนี่บ่เป็นคนใจดีปะนั่น
แม่นบอ
เออ
โอ้ยหน้าตามันว่าโอ้ยยังบอกใจไม่ได้ดี
เออ ใจบ่ได้ดีขึ้นหน้าตาเด้เนี่ย ว้า เออ อีน่ะจะเอามาให้ติ บอกว่าเพิ่นเอามาให้ติ ลูกสาวเพิ่นซื้อมาให้บัดนี้แม่ใส่บ่ได้ ลูกอยู่
เอ้าแม่ ใจซ้ำกันบ่แม่นบ่มันใจ38เบอร์เดียวกันบ่แม่น
บ่ ใส่บ่ได้ตีนบานหม้องนั้นหม้องนี้มันหนีบบ่ได้
อ๋อมันหนีบตีนบ่
ใส่บ่ได้สูบเข้าบ่ได้ แม่นมันเข้าบ่ได้หม้องตีนนี่หม้องตีนนี่หม้องเข้าบ่ได้ตัวนี้
แม่นบ่
เข้าบ่ได้เลย
บ่แม่นอยู่ของแม่บานออกข้างนอก
เห็นบ่ ใหญ่
ไม่หยังล่ะ
อ้อมหยัง
อยู่รถพาถอยครับ
โอ้
เออว่าเป็นหยังดอกหุ่นยางอ้อมไปทางพี่ก็ได้ยางง่ายอยู่
มาฮอดตะโดนไป
ก็มาฮอดก่อนแม่แป๊บเดียว พอไปส่งเด็กน้อยอยู่ขอนแก่น
ส่งผู้ใด
ไปส่งอันสีเด้อกับอ้วน
โอ้
มันบ่นั่งแคบนำเหมือนพ่อกับแม่มันนั่น มันผู้ใหญ่
อันเด้บัดนี้ อันเปิดเรียนแล้ว
อันเปิดเรียนมื้ออื่น
อืม
มื้อวานก็พาไปซื้อของ เตรียมของไว้ หมดขึ้นเป็นหมื่น
เป็นหมื่นนี่ใครแหน่อยู่ดอกเพิ่นหาเงินไว้ได้อยู่
จ้าหาไหม หาไหม
เออ คราวเดียวเท่านั้นล่ะหาได้
หาไหม
ธรรมดาของชีวิตแม่ลูกอ่อนนี่ก็แม่ลูกแก่แล้วแต่ว่าได้ซื้อของคือเก่า
ที่กันมั่ม เอามาเนี่ย
โอ้ยไดมอนด์ ลำเพลิน Official ผู้ใดเนาะมานั่งอยู่หั่น
เป็นดีกับใจแน่เลย
ใช่ เป็นหนี้จักบาท เป็นหนี้จักบาท
ร่วมกันแล้ว7,000ยังไม่มีผู้ใดจ่ายคุณ
ที่บ่นึกว่าแม่นแม่มีอยู่ในหั่น
บ่เจ้าบ่มีดอกผู้อื่น
<laughs> ยังเป็นคนขี้ลืมโอ้ย ลืมได้ทุกสถานการณ์
ตอนนี้ก็อะไรคะ ลูกสาวไปโรงเรียนมื้ออื่นนะ
มาเคลียร์กันก่อน
อยู่ไส ก็เอามาแล้วสองลังแต่ว่าอันกันอันมุกของหน่อยๆของหนูนั่นแหมหนูหาบ่เจอ
โอ้ยเรียบหากันนึงยังวะ
เพราะว่าสร้างอัน
สิไปมีเวลาไปซ่อมบ่เนี่ย
กระโปรงกับอีหยังอีกบุ
คุณไก่ มีกาแฟกินไหมวันนี้
ต้องถาม แม่โดม เออนี่เดียว
กาแฟ
เผื่อหนูด้วยนะแม่ เผื่อหนูด้วยนะ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่ค่ะขอบคุณเจ๊ไก่ค่ะ
เฮาก็ย่างได้เพียง เฮาก็ย่างได้เพียง
มาแม่
ไปซื้อน้ำเปล่ามากิน เอาอุ้ยเพิ่นขายน้ำอยู่นี่สิว่าไปซื้อน้ำเปล่า
อุ้ย
ไปซื้อน้ำสิง
โอ้ แม่นอยู่ล่ะน้ำหนูก็มี
มันบ่ชุ่มคอแหมกินน้ำมัน
ใส่แว่นตานี่ยังเขามาเขาว่าเมียฝรั่งพุ่นน่ะโอ้ยตาถึง
มันงาม แว่นน่ะมันงาม
บ่มันคันมันอยู่ในห้องมันสิเป็นสีขาวคันมันออกแดดมันสิเป็นสีดำแหมมันเป็นนั่นแว่นสองเลน
กันแสง กันแสงพร้อม
ป้าพายางออมปะ
ยังอ้อมใส่ออกไปพุ่นติ
จ้ะ
มาแล้ว
นั่นเอาอีกแล้ว
แต่งตัวแข่งกันเฮ้
แม่เอาเสียมาเปลี่ยนกัน
บ่ได้เจตนาเลย
ไก่คุณเปล่าแลนมากเลย
แก้ก็เก๊กเปลี่ยนขายาว
หลังเวที
นี่แล้ว
เปล่าแลนมาเลย
บอกสิแล้วมันสิบ่ได้บ่อยากนั่งหนีจากหม้องนี้เด้บัดนี้คันมีคนเว้าแบบนี้
จากมองนี้ได้บัด
มันหนังมามันหนังเป็นเองเด้ มันบ่ค่อยมักย่องเด้จริงๆแล้วน่ะ
บ่ค่อยจะมักย่อง
เออจริงๆแล้วว่าเป็นคนมักย่องนะสิบอกนะ
พูดล่ะ
เออเนาะ
โอ๊ย ไม่ได้เตรียมสีบานเย็นนะซื้อดอก
เออ
ก็ยังมาแมวเสียมาให้หนูใส่
ยาโอ้ย ไปแล้วค่ะ
ไปครับไปแยกย้ายครับแยกย้าย
ค่ะผ้าเลาะเวทีกันไป
มันจะหากินน้ำ ไปใกล้เล็กหลาย การชัย อ้ายการชัยมื้อนั้นเจ้าให้เสื้อสีใดข่อย ดาหวันมันเห็นสีแต่สีส้มมันสีเขียวบ่
สีเขียวมันสิ
ก็ยังว่าแม่ข่อยคือแต่สีส้มโอแม่นบ่ดอกสนอก แล้วพี่ไปสอกเบิ่งใหม่เอาไว้ในรถแหม
สีเขียวให้เจ้าเบอร์
สีเขียวเด้อเนาะ บ่แม่นนี่แม่ข่อยเห็นสีส้มบ่นะ
แม่ป้าแก้มจะแดงอีดีเด้อ้าย
เป็นหยัง ขึ้นเขาถ่าย MV อยู่อันอยู่ในกุฏแต่มันฮ้อนมันเอา
เพิ่นไปเฮ็ด
แดงบ่
ไปบ่เออแดงอีหลีเจ้ากระเบิง
บ่
ไปเฮ็ดคลิป เออหน้าแดงองตรง
เออนี่แม่
คนไม่เลือด
นี่แดง
เลือดเนี่ยเลือด
เลือดฝาด
โอ้
อยากว่าว่าถือ
สาวสำน้อย
เออไม่ได้ว่า <laughs> เลือดฝาด
เป็นบ่าวสำหน่อยเป็นสาวสำหน่อยพุ่นน่ะ
คือบ่ไป
ไปถ่ายเอาคลิป
ไปแม่ไปแม่
เนาะไปนี่แม่
MV ใหม่ล่าสุดนี่บ่
เอ้า
ไปอันนี้ให้จบคลิปก่อนให้ได้คลิปใหม่
แล้วก็ไปเอาอีกไหม
เออ
ไปเลยไปเลยโดนๆได้เป็นของไทย
เต
เพิ่นเอิ้นเด้เพิ่นเอิ้น
เพิ่นเอิ้นไปถ่ายดิ
เต
เพิ่นไหนไปถ่ายเลย
อ๋อว่าซั่นไปเฮากันนะ
เดี๋ยวไปเอาอีกคลิปหนึง
ไป
เนาะ
คลิปนี้ไปย่างไปฮอดนั่นคลิปนี้ก็สิได้เวลาพอดี
มา
<laughs> หิวน้ำ
โอ้ยขอพ่อไปสีน้ำนะแหมตอนนี้เวทีได้ 60%แล้วค่ะเอาโตนตี
เฮ้ยปองออกว่ะทั้งพุ่นเด้ รอทั้งพุ่นไป
ถ้าบุญเป็นไป อาจจะยังมาแต่ทางไหน
ทางพุ่น
ทางนี้มันบ่
เพิ่นเข้ามา กินข้าวกับหยัง
ค่ะพี่ก็พี่นา มาเริ่มค่ะพี่น้องกินข้าวต้มปลา แซ่บๆแต่แซ่บบ่อย่างเข้มอยู่
โอ้ยจะหาแต่แนวตี เก็บปากก็ได้กินข้าวเนี่ย มันใส่เกือบเบิ่งใส่เกือบ ล่าสุด อันหนึงคีบอันหนึงสูบโอ้ ปาด เกือบข้างหนึงคีบข้างหนึงสูบ เฮ็ดอีหยังหั่น ไปขนาดปะไปเบิ่ง นำเพิ่น <laughs> ลักเอา ลักเอาติ ลักเอาติ
เขาเสียก็พักเปลี่ยน
คือสิฮ้อนแท้วะ
เอาอันนี้อัน มูมู อันนี้
ถึงแล้วค่ะ บรรยากาศโดยรวมโดยรอบ อ่ะคลิปนี้ลำลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องพอแล้ว พอกันใหม่คลิปหน้าไปเฮาไปเลาะ
เอาละค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม คลิปนี้